สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Super XM 140 LC นะครับ Mark X Super นะครับ วางท่อขนาด 400 นะครับ
ไอ้เห็นคนแล้วพี่ว่าคนเรียกไปดังกันเนี่ย
สวัสดี FC ทุกท่านละกันนะครับ จุงกะแม่อบองประโอนกรุบกรุบคเนียบาท งานสเปคครับผม นี่ต้องเอาทรายปิดก่อนนะครับ ค่อยเอาดินกลบอีกทีนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 400 มิลลิเมตรนะครับ กับเจ้า Super XM 140 LC Mark X Super นะครับ
คนนี้ปีเขาไปแล้ว หันมาหาเขาเลย
นี่ก็วางประมาณเริ่มต้นมาจากบ้านหลังนู้นนะครับ มา จนสุดทางเลยนะครับ ช่วงนี้เอารถใหญ่ครับ ช่วงต่อไปเอารถเล็กครับ ตอนนี้รถเล็กป่วยครับ หยับจะนับ ก็ต้องเช็คระดับครับ เช็คระดับ แล้วก็วางทรายครับ โรยทรายนะครับ โรยทรายเสร็จก็วางท่อ วางท่อเสร็จแล้วกลบทรายอีกที แล้วก็ค่อยกลบดินนะครับ เป็นงานสเปคของกรมประปานะครับ อาจจะลงแล้วครับ กาวบ่นั่นหรืออิหยังนั่น น้ำมันรอรื่นเด้ น้ำมันรอรื่น เย้ หยาบจะนับ ผมเป็นคนกรุงเทพนะ เย้ หยาบจะนับ ลงแล้วครับ
กดหัวลง
ข้างในนี้จะเป็นยางโอลิงนะครับ
ไปนู่นหน่อยไปนู่นหน่อยอีก เออ
หยูทีนี้ เราก็จะใช้ ปุ้งกีดันเข้านะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ใช้ปุ้งกีแต้มานะ ใช้ปุ้งกีแต้เข้านะครับ เนี่ยแต้เข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยครับผม
เอาฝาปิดเลย ฝาตัวนั้นมันปิดละ
เป็นการกลบนะครับเอา ไอ้นี่ออกได้เนี่ย ก็จะเป็นการกลบนะครับทีนี้ อะไรเนาะเจออะไรเนาะ ปลาบ่ น่าจะเป็นปลาไหลครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ปลาไหลครับ ต้มเปรตครับ เป็นดินเลนครับ มาลุ้นกันซิว่าจะได้ปลาไหลอีกไหมนะครับ แต่ง slope หน่อย โอ้โห อีหยาบจะนับ แต่ง slope ครับแต่ง slope ไปด้วยนะครับ นี่รับวันละ 7,500 นะครับ รถใหญ่นี่วันละ 7,500 ครับผม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ น้ำมันหมดประมาณวันละพันนะครับ ถ้าเป็นหน้าไซต์งานอยู่ที่124แถวไอ้หน้าเซ็นทรัลเวสเกตนี่น้ำมันหมด500ก็ไม่หมดครับ วันหนึ่ง นะครับ ดึง slope เข้ามาละ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถดำ10 ล้อวิ่งครับ วิ่งทรายวิ่งหินนะครับ อัดให้เต็มอัดให้เต็ม อ่ะ แล้วเราจะไปต่อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม